โอเคครับ ผมกินข้าวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อกลวยกันนะ ยังไงขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองนะครับ กางได้แค่นี้ เดี๋ยวคอยตัวเล็กไป เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นนะ <laughs> ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ดูข่าว แม่น้อยใจลูก ลูกไม่ให้เข้าใกล้ กลัวติดโควิด เฮ้ย เผาตัวเอง อ่า เอ้ย โควิดเป็นเดี๋ยวก็หาย โอเค ไง ก็ <laughs> ทำงานดีกว่าครับ ผมมาก็มีโปรเจกต์อยากทำเจดีย์ทอง ว่าจะไปซื้อทองไปซื้ออุปกรณ์ เอ้ย ทีทีค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่า อย่าทำเอาเงินไปจมอีก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไงอย่าได้คงเห็นเจดีย์ทองผมครับ <laughs> ก็พยายามจะใช้วัตถุดิบให้น้อยลง แล้วก็ให้คนได้จับต้องกันได้ทั่วถึงมากขึ้นนะ ถ้าเกิดขายแพงเป็นหมื่นใช้ทองจริงอะไรอย่างนี้ก็ เออ คนก็จะ จับต้องกันลำบากอย่าง บูชากันลำบาก ต้อง ทำให้แบบ อย่างพวงกุญแจลพบุรีบ้านเราเนี่ย <laughs> ยี่สิบบาทออกจังเลย <laughs> โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมิกซี่บุรีให้วาดนั่งหลวงพ่อกลวยครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน วาดรูปแล้ว <laughs>